เราให้หนูฟังหน่อย
หนึ่งตอนนี้พูดถึงแล้วข้าวอาหารการกินก็ตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วนะคะ ก็ไม่กินข้าวกล่องที่ซอยหกมาสามเดือนค่ะ
คือรอรับจากที่คนใจบุญนี้เหรอ
ค่ะรอรับกับทุกวันนี้ก็แบบว่าอิ่มแล้วลูกอิ่มแล้วคือแบบข้าวของมีเยอะเราก็ไปแจกผู้อื่น วันนี้ก็ได้มาม่ากล่องหนึ่งก็ให้คนนี้เขาไปแจกคนแก่ตามสะพานลอยค่ะ
อ๋อคือเราได้มาเราก็แบ่งคนอื่นเขาอีก
ค่ะให้เขาเพราะที่ไปเอาที่อ่าที่ฮาร์ดล็อกก็ถ้าเป็นข้าวกล่องก็จะให้สองแถวเข้าไป
ครับครับ
เพราะว่าเรามีกินแล้ว
ครับ
เพราะว่าเรามีเยอะแล้ว
เราพอแล้ว
อืมเราพอแล้วค่ะ ค่ะ เนี่ยประเดี๋ยวป้าก็ขอมาค่ะ
อย่างนี้กินได้กี่วันป้ากินได้กี่วัน
อันนี้ต้อง อ่ะอันนี้เหรอคะอันค่ะ ค่ะ ก็น่าขอบคุณก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องการอะไร ต้องการแค่มีคนมีจิตใจอย่างนี้ เพราะว่าคนที่เขามาแจกเงินวันนั้นเขาบอกว่าป้าจัดแถวให้หนูหน่อย ป้าบอกว่าไม่ต้องจัดแถวหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเรียกอย่างนี้เขาก็มาเอง ป้าใช้ป้ายเขียนเองเขาบอก
อยาก ครับอยากอยากอยากฝากอะไรที่เป็นกำลังใจกับคนที่ได้รับผลกระทบคนอื่นไหม
ก็ก็ให้เขาขอบคุณอย่างเนี้ยลูกขอบคุณค่ะทั่วโลกเนี่ยให้เขาได้รับรู้ว่ามีคนใจบุญเยอะแยะ
ครับ
ที่เขามาช่วยมีทั้งต่างชาติ ต่างชาติเราไม่รู้ว่ามีมีประเทศอะไรมั่งเราไม่รู้เราก็เลยเขียนว่าหกสิบสองประเทศ
ครับ รวมรวม ครับ
แล้วประเทศไทยอย่างป้าก็คนต่างจังหวัดใช่ไหม
เอาใครก็ได้
อ๋อ พูดไม่ค่อยได้
อืม
ทุกแบบเขาเขาแจกข้าวเขาเย็น
ก่อนหน้านี้ทำทำงานอะไรจ๊ะป้าขออนุญาต
อืมไม่ได้ทำมานานแล้วเป็นแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็ได้กินก็กินเบี้ยพิการ
ครับ
เบี้ยที่ของลูกค่ะ
มีลูกมีเต้าช่วยไหมจ๊ะ
มีลูกคนหนึ่งก็เขาก็มีครอบครัว
ได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ หลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ก็เขาก็ไม่ค่อยมีกระตุ้งกระตังไม่มีอะค่ะ ก็ได้ออกมาหาข้าวอย่างเงี้ย
ฝืดเครื่องกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วคิดยังไงครับกับอ่าสถานการณ์ในช่วงเนี้ยครับ เรานอกจากที่เขามาแจกข้าวกล่องเนี่ยครับ
อืมไม่รู้จะคิดยังไง
ก็ดีใจอยู่
ค่ะ ก็ดีใจค่ะเขามาให้เรากินอย่างเงี้ย
บางคนอ่ามีการขาดเหลือพวกข้าวสารอาหารแห้งเอ่อของอุปโภคบริโภคนะครับ
อะอย่างเงี้ยขาดอยู่ค่ะมันค่ะเขาไม่ค่อยได้ค่ะ
นี่มันมันมี
นานๆถึงก็มีคนเอาไปให้
แต่เรากำหนดก็ไม่ได้เนาะ
ค่ะ ก็ได้อะไรก็เอาไอ้นั่น
ข้าวมันมันมีข้าว
แต่อย่างนี้บางครั้งได้ไปมันก็
ไม่มี
บางทีก็
ผมส่งกิโลหนึ่งที่มาช่วยเหลือพี่น้องที่มารอรับของไงพี่
วันนี้มาแจกอะไรบ้างอ่ะพี่
วันนี้ก็แจกข้าวกับน้ำครับ
ทำไมถึงมาแจกของในวันนี้ครับ
ก็เห็นเขาทุกคนก็เหมือนกันครับผมเศรษฐกิจแบบนี้
เดือดร้อน
เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากเหมือนกัน ตกงาน
ครับก็เห็นใจครับ เราก็เหมือนกัน
อยากอยากอยากฝากอะไรคนที่มีไหมหรือว่าคนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากฝากให้คนที่มีก็ช่วยๆกันครับ ผมช่วยๆเหลือกัน คนไทยด้วยกันครับ
เห็นครับ วันนี้มาแจกอะไรบ้างอะครับ
มาแจกเอ่อขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ แล้วก็ข้าวไก่กระเทียม แล้วก็ข้าวอ่ากะเพราไก่ค่ะ แล้วก็พร้อมขนมปังแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ขนมเด็กทานเล่นนะคะ
อะไรอะไรอยากทำให้พี่มาแจกของครับ
ก็มีเพื่อนนะคะเพื่อนเขาหาสมทบทุนมา แล้วก็ให้เราช่วยทำแล้วก็เราก็ทำแล้วก็ออกแรงออกค่ารถออกอะไรของเรามาค่ะ
มากันเอง
แล้วก็คนตกงานกันเยอะค่ะพี่เราอยู่ที่นี่เราทำงานสถานบันเทิงเนาะท่องเที่ยวผับบาร์ปิดทุกคนก็ตกงานกันเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายรายได้มันก็ไม่มีอะเนาะมีแต่ค่าใช้จ่าย ก็เลยอยากเอาข้าวอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็มาช่วยได้พวกพี่น้องได้ได้อิ่มเป็นมื้อๆไปอะค่ะ อย่าพอแล้วเดี๋ยวพี่ร้องไห้
ในนามพี่ในนามในนามพี่ทำธุรกิจสถานบันเทิงด้วยแล้วถูกปิดอย่างนี้ครับ ความรู้สึกพี่เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่า อืม
พูดได้ครับ
พี่มันไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะจากจากที่เราทำงานกันทุกวันนะคะมีรายได้ ทุกวันนี้มันไม่มีรายได้อะมีแต่รายจ่าย มีรายจ่ายอย่างเดียวเลย ไม่มีรายได้ ไม่มีรายรับเข้ามาเลย
แล้วมีทางภาครัฐมาช่วยไหม
ไม่มีค่ะไม่โอ้โหทำเยอะเดี๋ยวหนูร้องไห้น้ำตาแตก
นานไหมพี่นานไหมนานไหม
พูดได้เลยพี่พูดได้เลยครับ
ตกงานกันตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนแล้วค่ะ ตั้งแต่เขาให้ปิดอะค่ะ คนลำบากวันนี้ก็มีเยอะมาก
อืม
เยอะมากจริงๆ คนนอนข้างถนนอย่างบางทีพนักงานที่ร้านเพื่อนๆที่ร้านบางคนแบบเขาไม่มีเงินจ่ายค่าห้องเงี้ยเขาก็ต้องขนของกลับบ้าน ไม่อยากพูดแล้วอ่ะแต่
อยาก
น้ำตามันไหล